สวัสดีครับทุกท่านสวัสดี FC จากไทยแล้วก็สปป.ลาวแล้วก็ต่างประเทศนะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะงวดที่แล้วเข้าหานะครับเนาะ เข้าตัววิ่งนะครับเนาะนี่ครับตัวหานะครับเนาะงวดที่แล้วครับผม แล้วก็เข้าหาอย่างเดียวนะครับเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วเข้าหาตัวเดียวนะครับเนาะ เข้าเลข ดินเล่นเก่าเล่นหานะครับเข้าหานะครับ มาชมงวดนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ วันที่ 20 ธันวาคม 2564 นะครับผม วันที่ 20 นะครับผม เลขก็จะมีนี่เนาะครับเนาะ มาชมกันเลยครับผม ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้ำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม มาชมกันเลยครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะมีตัวใดเนี่ยนะครับ เลขมื้อนี้ก็มีเด่นนะครับเนาะ มีเด่น5นะครับ เด่น5แล้วก็เด่น6นะครับผม เด่น5เด่น6วิ่ง4นะครับเนาะ วิ่ง4นะครับผม เด่น5เด่น6วิ่ง4นะครับผม มาชมกันเลยครับผมจับคู่ออกมาแล้วคำนวณออกมาแล้วมีตัวใดเนี่ยเนาะครับเนาะ <coughs> ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม <coughs> คำเตือน เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมมาชมกันเลยครับผม2ตัวที่คำนวณออกมาแล้วนะครับเนาะ มี 40 ครับผม 40 นะครับ 42 นะครับ 45 นะครับ 46 46 นี่ก็คือตัวที่แอดมินมักนะครับเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็ จัดไปได้เลยครับผมมี 50 นะครับ 52 นะครับ 54 นะครับ 56 นะครับผม มี 50 52 54 56 นะครับ แอดมินมัก 50 นะครับ 54 นะครับแล้วก็ 56 นะครับแอดมินมักนะครับผม มี 76 นะครับ 76 72 นะครับผม 70 นะครับ 74 นะครับผม นี่ครับ 76 72 70 74 นะครับผม มาชมนี่เนาะครับ 75 นำเนาะครับเนาะ เน้น 74 นะครับผม มัก 74 นะครับ แอดมินมัก 74 นะครับผม นี่ครับ แอดมินมัก 74 เลขเบิ้ลนะครับบัดนี้ เลขเบิ้ลมี 44 นะครับ เน้นๆนะครับ มักตัวนี้นะครับ 55 แล้วก็ 99 นะครับผม 55 99 นะครับ สำหรับมื้อนี้เลขกะประมาณนี้นะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับเนาะ เลขคำนวณนะครับ สูตรเจาะนะครับผม สูตรนี้แม่นยำนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ โชคดีกันทุกคนนะครับ รวยๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ